คือจังหวัดพิษณุโลกก็เหมือนทั่วไปนะครับมีการระบาดโควิดนะครับแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับเราก็ต้องใช้วิถี New Normal ตามที่สื่อต่างๆเสนอนะครับต้องปรับตัวแล้วก็สิ่งที่เราอุ่นใจ นะครับแล้วก็ไม่วิตกกังวลเพราะเรามีงบประมาณที่จะใช้เกี่ยวกับโควิดนี้อยู่กับมือที่ท้องถิ่นแล้วนั่นคืองบประมาณจากกองทุนสุขภาพ นะครับแล้วกองทุนสุขภาพนี่มีมานานแล้วครับแล้วก็มีงบประมาณโอนให้ทุกปีจากสปสช.นะครับตามรายหัวประชาชนแล้วก็งบส่วนหนึ่งก็มาจากที่เทศบาลสมทบเข้าไปให้กรรมการกองทุนเนี่ยบริหารซึ่งกรรมการกองทุนเนี่ยจะมาทุกภาคส่วน แล้วคนของงบประมาณก็จะมาทุกภาคส่วนที่เป็นประชาชนนะครับไม่ใช่จะของงบประมาณเรื่องของโควิดนะครับอย่างเดียวนะครับถ้ามันไม่มีโรคโควิดเนี่ยเขาก็ใช้งบประมาณกองทุนในการดูแลป้องกันรักษาสุขภาพของเขาเพื่อให้เขาแข็งแรงนะครับอันนี้กองทุนสุขภาพผมก็เลยตั้งคอนเซ็ปต์ ของกองทุนสุขภาพนะครับมาโดยใช้โครงการเป็นร่มใบใหญ่ นั่นก็คือโครงการพาใจกลับบ้านชาวไทรย้อยน้อมนำทำตามพ่อสอนทำตามแม่สั่ง นะครับพ่อสอนเรื่องพอเพียง นะครับส่วนแม่นั้นจะพูดเสมอนะครับในวันเกิดนะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมป่ารักน้ำน้ำรักดินอะไรสัมพันธ์กันความสิ่งแวดล้อมเช่นนี้นะครับแล้วก็ผมก็ได้คอนเซปต์เนี้ยนะครับมาทำโครงการพาใจกลับบ้านพาใจกลับบ้านบ้านของใจคืออะไรครับคือร่างกาย นะครับพาใจไปดูแลร่างกายให้ดี บ้านของร่างกายก็คือที่อยู่อาศัยพาไปดูแลที่อยู่อาศัยให้สะอาดปราศจากไอ้สิ่งที่จะก่อให้เกิดมลพิษและสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะครับเพื่อให้สุขภาพเราดีนี่คือโครงการพาใจกลับบ้านและโดยเน้นเรื่องของ หนึ่งความมั่นคงของชีวิต นะครับ ความมั่นคงของอาหาร ต่อมาก็คือความมั่นคงของสังคมทำให้สังคมให้ปลอดภัยนะครับพ้นจากยาเสพติดพ้นจาก โจรกรรมนะครับในความมั่นคงของสังคม ต่อมาก็คือความมั่นคงของสิ่งแวดล้อม ถูกไหมฮะสุดท้ายคือความมั่นคงของประชาธิปไตยประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกองทุนมีส่วนที่จะเอาเงินที่อยู่ใกล้ตัวเขานั้นไปออกแบบเพื่อป้องกันรักษาสุขภาพเขาให้ดีเพราะฉะนั้นการจะใช้งบประมาณจากกองทุนสุขภาพซึ่งมีทุกปีนะครับทำยังไงให้ภาคประชาชนมา รู้รับรู้โครงการพาใจกลับบ้านของเราแล้วก็ตระหนักในสุขภาพของเราก็แยกชุมชนออกไปเป็นชมรมผู้สูงอายุ ทั้งตำบล ชมรมผู้สูงอายุนะครับจดทะเบียนด้วยนะครับเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์เขามีหน้าที่ ดูแลผู้สูงอายุทั้งตำบลในเรื่องสุขภาพความเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยที่จะดูแลกันเอง นะครับสององค์กรผู้พัฒนาคนพิการ เขาจะดูแลผู้พิการทั้งตำบล แล้วนอกจากนั้นจะดูแลผู้ที่ไม่พิการก็คือลูกหลานของคนพิการเขาจะรับความยากลำบากในการเรียนหนังสือไหมขาดแคลนอะไรไหมเราจะได้หา ทางช่วยเหลืออันนี้ชมรมผู้พิการรับผิดชอบไปเทศบาลก็เป็นแค่ผู้ที่ปรึกษา นะครับแล้วก็มีชมรมเยาวชน ชมรมกีฬารับผิดชอบเรื่องของสุขภาพอนามัยแล้วก็จัดกีฬาทั้งตำบลเทศบาลไม่ได้ไปจัดชมรมเป็นคนจัด เราจะเชื่อมกลุ่มคน นะครับกีฬาชมรมผู้สูงอายุชมรมผู้พิการและก็เยาวชนอันนี้สังคมเราทำอย่างนี้เข้มแข็งกันมาเป็นประจำอยู่แล้วพอมีโควิดมา เพียงแต่แค่เราก็ปรับ New Normal เท่านั้นเองทีมงานก็ทีมเดิมงบประมาณก็มีอยู่แล้วครับสปสช.ซึ่งกองอยู่ในตำบลของเราเราก็ใช้ นะครับแล้วก็มีระเบียบให้ใช้ได้ นะครับไม่ได้ขัดต่อระเบียบอย่างไร
และนี่ก็คือความเข้มแข็งของชุมชนไทรย้อยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จากเดิมที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว พอมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แค่ปรับเปลี่ยน แล้วก็เดินหน้าต่อไปนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของภาครัฐกันบ้างค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของงบประมาณ แล้วก็เป็นเจ้าภาพในการดูแลสุขภาพของประชาชนนะคะ มาดูกันนะคะว่าในส่วนของภาครัฐเขามีหลักคิดหรือว่าหลักในการทำอย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน และผู้ที่จะมาเล่าให้กับเราฟังนะคะ นั่นก็คือทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ไปฟังกันเลยค่ะ
ในภาพใหญ่ๆเลยเนี่ยสปสช.เราสนับสนุนอยู่สามเรื่องนะครับเรื่องแรกจะเป็นการตรวจคัดกรองนะครับถ้าใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงตามที่กรมควบคุมโรคได้ให้นิยามไว้เนี่ยนะครับหรือใครก็ตามที่คุณหมอเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องตรวจคัดกรองเนี่ยเข้าสู่การคัดกรองได้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดขอให้เป็นคนไทยสปสช.ดูแลโดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ ถ้าตรวจพบแล้ว positive หรือว่าติดโควิดก็สามารถเข้าสู่การรักษาได้อันนี้เฉพาะผู้ป่วยที่เป็นสิทธิ์หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าแต่สุดท้ายสำคัญมากอันที่สามก็คือว่า เราทำในเรื่องของการป้องกันนะฮะซึ่งอันนี้สปสช.มีงบประมาณที่เราเรียกว่ากปท.นะครับเอางบประมาณของสปสช.ไปร่วมกับงบประมาณของท้องถิ่นตั้งเป็นกองทุนใช้ในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคโดยเอาปัญหาของพื้นที่เป็นตัวตั้งแต่เรามีอีกข้อหนึ่งเขียนไว้ข้อห้านะครับเป็นวัตถุประสงค์ว่ากรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือโรคระบาดสามารถเอางบประมาณตรงนี้ไปใช้ในการป้องกันได้ทันทีนะครับที่ผ่านมาท้องถิ่นทั่วประเทศก็เอางบประมาณตรงนี้ไปใช้ในการทำหน้ากากผ้าทำเจลแอลกอฮอล์ไปใช้ในการไปเยี่ยมบ้านกรณีที่มีคนกักตัวอยู่ในพื้นที่ก็ทำให้การดูแลนะครับเป็นไปได้อย่างทั่วถึงนะครับที่เทศบาลบางคูวัดกับเทศบาลไทรย้อยทั้งสองที่เนี่ยนะครับได้เอางบประมาณของกองทุนเนี่ยไปทำหลายอย่างมากนะครับเอาไปทำหน้ากากผ้าเอาไปทำเจลเอาไปใช้ในการเยี่ยมบ้านนะครับแล้วก็เอาเป็นงบประมาณสำหรับการสนับสนุนให้ให้อาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นอสมหรืออาสาสมัครในอาสาสมัครในพื้นที่เนี่ยไปใช้ในการให้ข้อมูลประชาชนนะครับไปคอยเยี่ยมไปคอยติดตามนะครับก็ทำให้เอามีการไปตั้งด่านด้วยเนี่ยร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับการทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำตามลำพังแต่ว่าเขาทำผ่านคณะกรรมการคือในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบางคูวัดหรือไทรย้อยเนี่ยก็จะมีการตั้งคณะกรรมการบริหารกองทุนขึ้นมาซึ่งมีทั้งทั้งตัวท่านนายกเป็นประธานและแล้วก็องค์ประกอบมีทั้งภาคมีทั้งภาคประชาชนเข้ามารพสตเข้ามาร่วมก็ทำกิจกรรมร่วมกันก็ทำให้การแพร่ระบาดในพื้นที่เนี่ยไม่มี นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของทั้งสองที่นะครับ โควิดนะครับมันลุกลามไปตอนนี้มีคนติดร้อยกว่าล้านคนทั่วโลกนะครับแต่ว่าประเทศไทยในโชคดีโชคดีที่อยู่ประเทศไทยนะครับ บุคลากรทางการแพทย์เก่งรัฐบาลให้ความสนใจทุกภาคส่วนเนี่ยสนับสนุนนะครับก็ทำให้การแพร่กระจายของบ้านเราเนี่ยแม้ว่าช่วงหลังอาจจะเห็นตัวเลขเยอะขึ้นหน่อยแต่อันนั้นเป็นการตรวจเชิงรุกนะครับถ้าภาพใหญ่ๆจะเห็นว่าการระบาดของของบ้านเราเนี่ยคุมได้แล้วก็ไม่แพร่กระจายมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้เรามี เรากำลังรอวัคซีนที่เป็นที่เป็นหลอดมาฉีดเรานะฮะแต่ตอนนี้เรามีวัคซีนสองตัวแล้วนะฮะตัวแรกเป็นวัคซีนที่เป็นผ้าเป็นหน้ากากต้องใช้สม่ำเสมอนะครับอันที่สองเนี่ยเป็นวัคซีนชนิดน้ำเอามาล้างมือกันบ่อยๆออกไปข้างนอกอย่าไปจับอะไรนะครับจับแล้วก็มาล้างมือส่วนวัคซีนตัวที่สามอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเราป้องกันตัวเองได้ดีนะครับเราก็จะหลุดพ้นจากเรื่องนี้แล้วก็เราจะไม่ติดเราก็จะรอดไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
และที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นะคะ คือบางส่วนของชุมชนเข้มแข็งในประเทศไทย และเชื่อว่ายังมีอีกหลายชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วก็หันมาพึ่งพาตนเองท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในขณะนี้นะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ก็ได้รับการสนับสนุนและการช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากภาครัฐนะคะ การที่มีใครมาช่วยเราถือเป็นโบนัส ถือเป็นกำไร แต่ถ้าหากว่าไม่มีใคร เราก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือและพึ่งพาตนเองได้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆภาคส่วนนะคะ ให้เราผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันค่ะ